คะโดยสามล้อลุงเพิ่นก็เว้าใจดีเนาะเฮาก็เลยตกลงหั้นนะก็จะมีลุงอีกคนหนึ่งที่เพิ่นมาเซาซีแล้วเพิ่นบอกว่าอาจจะไป แปดร้อยเนาะที่แรกเพิ่นบอกว่า พันหนึ่ง เพิ่นก็ว่า แปดร้อย ลดลดลงมาเนาะธรรมดาแหละเขาก็ต้องชาร์จเป็นธรรมดาหั้นนะตอนนี้เราก็ถึงพระธาตุศรีโคตบองแล้วนะคะมาฮอดเนาะพี่น้องจ๋าเฮาก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ว่าอันนี้เพิ่นให้บูชาหรอก็ต้องให้ใส่ผ้าถุงบ่
เอาไม่ใช่
อันนี้เป็นบูชายังไงเนี่ย ตามศรัทธาบ่
อันนี้บอกซาบะซาอย่างละซาวสามอย่าง อ๋อ อย่างละสี่ อย่างสามอย่างเก้าบาท อย่างละซาวบาท อ๋ออย่างละยี่
อย่างละยี่สิบ
อย่างละยี่สิบบาท
เอานี่เลยกระจกตก
มาถึงเขาให้ใส่ผ้าถุงนะคะทุกคนใครที่คิดว่าจะมานมัสการองค์พระธาตุศรีโคตบองเนาะใส่ผ้าถุงมาจากบ้านเลยจะได้สวยๆนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็มาฮอดพระธาตุศรีโคตบองแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยเราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็ต้องใส่ผ้าถุงด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุกัน นี่นะคะพระธาตุศรีโคตบองนะคะ เป็นอาณาจักรศรีโคตบูรนะฝั่งทางสปป.ลาวนะคะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
ก็เป็นจังบุญของน้องหลายค่ะเราได้มากราบไหว้องค์พระธาตุศรีโคตบองนะคะระยะทางนะคะ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรจากท่าเรือมาหลังจากที่เรากราบนมัสการองค์พระธาตุศรีโคตบองแล้วนะคะอย่าลืมขึ้นมากราบพระตรงโบสถ์ข้างๆนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ตอนนี้เราก็ กราบนมัสการองค์พระธาตุศรีโคตบองแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าเขาก็จะกลับนะคะสำรวจหาเขาอยู่นะคะเหมาสำล้อมาคนละสองร้อยนะคะมากันสามคนวันนี้มากันสามคน
หลังจากที่เรากลับมาจากวัดพระธาตุศรีโคตบองนะคะก็จะไปนั่งกินกาแฟก่อนนะคะก่อนกลับเพราะว่าวันนี้เรายังมีเวลาเยอะแยะนะคะเรามาถึงคาเฟ่นะคะอยู่นี่อยู่ท่าแขกคาเฟ่นะคะทุกคนค่ะนี่ตรงนี้นะคะพี่เต็มก็สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเหมือนเดิมนะคะเหมือนทุกครั้งที่เข้าคาเฟ่สำหรับเมนูของทางร้านเพิ่นก็จะคือคือกันกับฝั่งไทยเฮาแหละเนาะพี่น้องจ๋านี่ตอนนี้พี่เต็มก็ได้กาแฟแล้วนะคะเราก็จะมานั่งกินกาแฟก่อนก่อนกลับนะคะตอนนี้เวลาประมาณบ่ายนิดๆนะคะเราเหลือเวลาอีกเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะกลับไปเลาะฝั่งไทยต่ออีกนิดนึงแล้วเราค่อยกลับธาตุพนมนะคะทุกคนคะบรรยากาศของทางร้านนะคะทุกคนคะก็จะอยู่ติดริมน้ำโขงแบบนี้เลยนะคะติดริมฝั่งแม่น้ำโขงแบบบรรยากาศคอยเห็นน้ำโขงคอยเห็นฝั่งไทยแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากเอาจริงๆนะแค่มากินกาแฟก็คุ้มแล้วหลังจากที่เรากินกาแฟเสร็จนะคะตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเรือเตรียมตัวกลับไทยแล้วนะคะก่อนที่เราจะกลับมาฝั่งไทยนะคะยื่นหนังสือผ่านทางจ่ายค่าผ่านทางอีกห้าสิบบาทแล้วก็ค่าตั๋วเรืออีกหกสิบบาทนะคะทุกคนค่ะและก่อนที่เราจะขึ้นฝั่งไทยนะคะเราก็ยื่นหนังสือผ่านทางอีกนะคะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะสรุปแล้วเฉพาะค่าเดินทางวันนี้นะคะเฉพาะค่าเดินทางค่าทำเรื่องแล้วก็ค่าเรือนะคะรวมแค่สองร้อยหกสิบหกบาทนะคะอันนี้ไม่รวมค่าไปวัดพระธาตุศรีโคตบองนะคะถ้ารวมวัดพระธาตุศรีโคตบองก็อยู่ที่สี่ร้อยหกสิบหกบาทรวมค่ากาแฟเข้าไปอีกก็แปดสิบสามบาทก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เต็มฝากไว้สำนีก่อนกันแล้วกันนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะถึงฝั่งไทยอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย